You're watching UBC, the ultimate entertainment experience.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นครับ เมื่อ EP ที่แล้วเราพูดถึง IBC Cable TV นะครับผู้ให้บริการ Cable TV รายแรกของไทยกันไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่า IBC นั้นเป็นการร่วมมือกันระหว่างอสมท แล้วก็ชินวัตรนะครับ จนล่าสุดครับ เอ้ยไม่ใช่ล่าสุดดิขออภัย จนในช่วงเวลาได้เรียกกันเนี่ย การถือกำเนิดเคเบิลทีวีในบ้านเราเกิดขึ้นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยสกายทีวีนะครับเคเบิลเจ้าอื่นรายอื่นที่อาจจะชื่อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนี่ยเริ่มตีตลาดกันมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันครับ ก็มีหนึ่งยักษ์ใหญ่ของผู้ให้บริการโทรคมนาคมในบ้านเรานั่นก็คือเทเลคอมเอเชียซึ่งนั่นก็คือ True Corporation ในปัจจุบันนั่นแหละครับ ได้ถือกำเนิดผู้ให้บริการเคเบิลทีวีอีกหนึ่งราย และถือได้ว่าเป็นผู้ให้บริการที่ครบเครื่องมากที่สุดอีกเจ้าหนึ่งครับ นั่นคือ UTV UTV นั่นก็คือ United Television นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการยกระดับการให้บริการเคเบิลทีวีที่เน้นในเรื่องของการออกอากาศในระบบเคเบิลใยแก้วอย่างเต็มรูปแบบนะครับแตกต่างจาก IBC ครับที่ให้ทั้งในเรื่องของการออกอากาศในระบบเคเบิลใยแก้วแล้วก็ระบบจานดาวเทียม ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของค่ายนี้ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งการเปิดตัวของ UTV ในปี 2539 เนี่ยนะครับ คือการแข่งขันครั้งสำคัญของ 2 ผู้ให้บริการโทรคมนาคม เอ้ยขออภัยครับ 2 ผู้ให้บริการโทรคมนาคมในขณะนั้นอย่างชินวัตรที่มี IBC แล้วก็ UTV ที่เป็นของ Telecom Asia แต่ไม่รู้ไปแข่งกันมาจากไหนนะครับ อยู่ดีไม่ว่าดีครับ ปี 2541 นะครับ ซึ่งก็คือ 1 ปีให้หลังจากเกิดเหตุการณ์พิษเศรษฐกิจครับ UTV และ IBC จึงจับมือกัน ร่วมมือเพื่อสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ให้กับวงการโทรทัศน์ไทยครับ เลยเกิดเป็น UBC ขึ้นมา UBC นั่นก็คือ United Broadcast Cable TV นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการทั้งในเรื่องของการโทรทัศน์ไทยแล้วก็อีกหลายๆด้านนะครับ ที่ทำให้ในช่วงเวลานั้น ชื่อของ UBC นั้นกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมาก และกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้ True นั้นทำกำไรให้กับ True Corporation ได้อย่างมากเลย จาก UBC จนถึง True Visions เนี่ยมีอะไรน่าสนใจอะไรบ้าง และอะไรที่ทำให้ UBC หรือ True Visions ในวันนี้ เติบโตและประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนาน EP นี้เราจะมาย้อนเวลาสู่ความเป็นที่สุดของ UBC และ True Visions ไปด้วยกันกับผมครับ เนื่องจากเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินในเอเชีย ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะ ทั่วเอเชียก็ได้รับผลกระทบเช่นกันครับในปี 2540 ทำให้ IBC และ UTV จำเป็นต้องหาทางอยู่รอด โดยการควบรวมกิจการเพื่อลดค่าใช้จ่ายครับ โดยสามารถใช้ทรัพยากรของบริษัทในเครือได้อย่างเต็มที่ คือทั้งระบบสัญญาณ ผ่านดาวเทียมไทยคม และบริการ MMDS ผ่านระบบไมโครเวฟของกลุ่มชินวัตรในนามบริษัท UBC ซึ่งปัจจุบันก็คือบมจ. True Visions แต่ภายหลังออกอากาศด้วยระบบดังกล่าวเพียง 2 ช่องคือ News 24 และ Shopping at Home News 24 คืออะไร คือ TNN ช่อง 16 ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถรับชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และระบบเคเบิลใยแก้วนำแสงกับ Coaxial ของกลุ่มเทเลคอมเอเชียหรือ True Corporation ในปัจจุบันนะครับ ในนามของบริษัท UBC Cable ซึ่งปัจจุบันก็คือบมจ. True Vision Cable เดือนพฤษภาคมปี 2541 ครับ IBC เป็นฝ่ายซื้อกิจการ UTV โดยวิธีการแลกหุ้นและเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท United Broadcasting Corporation จำกัด หรือชื่อที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือ UBC นั่นเอง หลังจากนั้นมาก็มีการทำโฆษณาโปรโมทเพื่อเป็นการต้อนรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ UBC ในช่วง กลางเดือนมิถุนายน แล้วก็โปรโมทกันแบบทียิบทียิบบนช่องฟรีทีวีหลักๆนะฮะนั่นก็คือช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 นั่นแหละก็ ยิงโปรโมทกันทียับเลย <laughs> ต้องใช้ว่าทียิบนะฮะ จนกระทั่ง ชื่อใหม่ของ UBC ครับ เริ่มออกอากาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2541 นะครับ หลายคนก็จะเห็นกันไปกับ interlude เปิดตัวของ UBC ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีในช่วงเวลานั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการออกอากาศของ UBC นั้นยังคงใช้สัญญาสัมปทานที่อสมทต่อให้กับ IBC และได้ขยายระยะเวลาสัมปทานไปอีก 5 ปี โดยไปสิ้นสุดเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2557 ครับ โดยในยุคแรกของการออกอากาศของ UBC ออกอากาศผ่านดาวเทียมไทยคม 1 ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับใช้ดาวเทียมไทยคม 5 ในการออกอากาศนะครับ ทั้งในส่วนของแพลตฟอร์มที่เป็น สัญญาณดาวเทียมไทยคม แล้วก็ เคเบิลใยแก้วนะครับ หลังจากนั้นได้ไม่นานครับ กลุ่มชินวัตรก็ขายหุ้น UBC ทั้งหมดให้กับเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเทเลคอมเอเชียซึ่งนั่นก็คือ True Corporation ในปัจจุบันนั่นแหละครับ และจดทะเบียนเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโดยใช้ชื่อย่อว่า UBC จากนั้นเมื่อปี 2549 กลุ่ม IH ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ขายหุ้นทั้งหมดให้กับกลุ่ม True รวมเป็นหุ้นร้อยละ 98 ทำให้กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จึงยุติการซื้อขายหลักทรัพย์ของ UBC โดยกลุ่ม True ประกาศซื้อหุ้น UBC จากผู้ถือรายย่อยเมื่อวันที่ 9 มกราคม แล้วจึงเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท UBC True จำกัดมหาชน พร้อมกับโลโก้ใหม่ก็คือ UBC ที่มีหัวท้ายคำว่า True ต่อมาด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเครื่องหมายการค้าใหม่ UBC True นั้นเริ่มใช้ครั้งแรกก็คือเดือนเมษายน 2549 และใช้มาจนถึงเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2550 ครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ UBC เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อ True ตัดสินใจ เขาเรียกว่า ต้องเรียกว่าอะไรนะ minor change ครับ renovate minor change เนี่ยนะครับ ของ UBC ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย เปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่เป็นบริษัท True Vision UBC จำกัดมหาชน ซึ่งปัจจุบันนั่นคือบริษัท True Vision Group จำกัดนั่นเอง ซึ่งเป็นในเครือของ True Corporation ครับ ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปคือเครื่องหมายการค้าครับ เป็นโลโก้ True Visions นะครับ ซึ่งโลโก้ True Visions นั้นใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 24 มกราคม ก็คือ 1 วันหลังจากที่มีการซื้อขายนั่นแหละ แล้วก็โลโก้ใหม่เริ่มใช้เป็นทางการ ในช่วงของวันที่ 24 มกราคม 2550 ครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยยังคงใช้ชื่อว่า True Visions UBC นั่นแหละ แต่ต่อมาลดเหลือเพียงบริษัท True Visions จำกัดมหาชนในปี 2552 จนถึงปัจจุบัน และก็เนี่ยแหละครับ ล่าสุดก็เลยเป็นบริษัท True Visions Group จำกัดใน เดือนกันยายน 2556 แล้วก็ใช้ชื่อนี้มายาวนานจนถึงปัจจุบันนะครับ อันหนึ่งการเปลี่ยนชื่อของ True Visions นั้นตามยุทธศาสตร์หลอมรวม Convergence ของกลุ่ม True ในขณะนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่ม True ในขณะนั้นเนี่ยก็ครอบคลุม Convergence มากมายนะครับ อย่าง True Move H เมื่อก่อนเป็น True Move นะครับ ยังไม่ใช่ True Move H นะ มี True Move มี True Online มี True Money มี True Life อะไรต่างๆ แล้วก็มาเป็น True Visions นะครับ แต่ภายหลังแน่นอนครับ Convergence หลักของ True แน่นอนมี 3 อย่างคือ True Move H หรือ True 5G ในปัจจุบัน True Online แล้วก็True Visions ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งเข้ารับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรทัศน์บอกรับสมาชิกประเภทไม่ใช้คลื่นความถี่จากกสทช หรือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติครับ จุดเด่นของ UBC ในขณะนั้นแน่นอนครับว่าเกี่ยวข้องกับ IBC แล้วก็ UTV โดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าได้อานิสงส์มาจากก่อนในนี้นั่นก็คือช่องรายการ จุดเด่นของคอนเทนต์ที่เป็นหัวใจหลักของทั้งสองช่องที่รวมกันเป็นหนึ่งเป็น UBC เนี่ยก็คือเรื่องของกีฬากีฬาแน่นอน ฟุตบอล นะครับ ตอนนั้น เป็นผู้นำคอนเทนต์กีฬาที่ถือได้ว่าเบอร์ต้นของบ้านเรานะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเอยบุนเดสลีกากาโชซีอาลาลิกานะฮะสี่รายการ Big Four ของยุโรปนะครับ มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอยมียูโรป้าเอยมี FA ครับ คือ ห้อยติดห้อยติดสอยมาจาก ทั้ง IBC ทั้ง UTV กันมาหมดเลยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของรายการมวยว่าจะมวยสักมวยสากลสมัครเล่นรายการมวยชิงแชมป์โลกหรือแม้กระทั่ง ยุคนั้นมีมวยปล้ำครับ ยุคนั้นมีมวยปล้ำแน่นอนครับ ใครเกิดทันยุค WWE บ้าง สมัยก่อนเราเป็นสมัยก่อนชื่อว่า WWF นะครับนั่นแหละ ยุคนั้นก็มาฉายที่ช่อง UBC ด้วยแล้วก็โอ้โหได้รับความนิยมแบบถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีรายการแบดมินตันเทนนิสนะฮะบาสเกตบอลอเมริกันฟุตบอล ปัจจุบันก็มี MotoGP ด้วยนะ มี F1 ด้วยอะไรด้วย คือแน่นอนเมื่อก่อนเนี่ย True Vision เนี่ยครับเขายืนหนึ่งเรื่องกีฬาอยู่แล้วแน่นอนตั้งแต่สมัย UBC นะครับ ปัจจุบันก็ยังคงยืนหนึ่งต่อเนื่องเพราะว่า ล่าสุดเพิ่งจะเซ็น Formula One จากของทาง Fox ก่อนในนี้ที่เป็น Fox Sports นะครับและหลายรายการกีฬาที่เคยฉายทาง Fox Sports เนี่ย True Vision ซื้อเหมาหมดเพื่อให้แฟนๆ ได้สัมผัสความมันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาแน่นอนก็มีมวยกรงเหล็ก UFC นะครับ มีรายการที่ หาดูถ่ายทอดดูยากๆอ่ะอะไรต่างๆรายการรวมถึงมีกอล์ฟเอยมีอะไรเอยเข้ามาเสิร์ฟทับให้กับคอนเทนต์กีฬา ที่เพิ่มมากขึ้น ก็คือพูดง่ายๆว่าเมื่อก่อน UBC ยืนหนึ่งอย่างไร ยุคนี้ True Vision ก็ยืนหนึ่งชั้นนั้นเช่นกันนะครับ ส่วนคอนเทนต์หนังครับเมื่อก่อน UBC ถือได้ว่าเป็นจุดขายของ คอนเทนต์เหล่านี้เลยนะครับ เพราะว่ามีช่องหนังคุณภาพเยอะแยะมากมายนะครับ และหลักๆแน่นอนก็จะมี HBO กับ กลุ่ม Fox นี่ สมัยนั้นเราใช้ชื่อช่องว่า Star Movies นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า จุดเด่นที่น่าสนใจคือเป็นช่องหนังที่มีหนัง ดังระดับบล็อกบัสเตอร์แบบเอาง่ายๆ เป็นบล็อกบัสเตอร์ที่ภาพคมชัดมาก แล้วก็มีคำบรรยายซับไทย มีเสียงภาพแบบไม่ใช่เสียงภาพดิ คือตัวหนังเนี่ยเป็นแบบ original คือเสียง original โดยตรง แล้วก็มีคำบรรยายซับไทยด้วยนะซึ่งถือได้ว่าเป็น จุดขายที่น่าสนใจในตอนนั้นนะครับ แน่นอนใครเกิดทันในยุค UBC แน่นอนก็จะมีช่องที่เป็น HBO เอย Cinemax เอยนะครับ มี Star Movies นะครับ แล้วก็ช่อง UBC นะตอนนั้นก็มีฟิล์มเอเชียด้วยแน่นอนก็ฉายหนังทั้งที่เป็นหนังไทยแล้วก็หนัง Asian พวกหนังจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ เอามาฉายแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันของ True Vision ก็แน่นอนครับ หลังจากที่ Fox ยุติการ ดำเนินกิจการนะฮะที่เป็นในส่วนของ Fox International ในส่วนของที่เป็นช่องทีวีต่างๆนะคะในเครือของ Fox แล้วก็ Disney เนี่ย True เองก็ Renovate ครับช่องรายการหนังที่อยู่ในเครือทั้งหมดใหม่หมดจดเลยนะครับ หลักๆที่น่าสนใจคือช่องหนังครับยังมีอยู่ครับ นั่นคือช่อง True Film HD 1 แล้วก็ True Film HD 2 นะครับ ก็ยังคงออกอากาศเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ True Film HD ออกอากาศในระบบเสียงพากย์ ไทยและ เสียง Original ก็คือ Soundtrack นั่นแหละนะครับ แล้วก็ เสียง Original Soundtrack เต็มๆ ก็คือช่อง True Film HD 2 นะครับ แล้วก็ True Movie Hits HD ซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับ True Movie Hits HD เนี่ย ได้มีการปรับโฉมปรับรูปแบบการออกอากาศโดยมีการออกอากาศในระบบ 2 รูปแบบนั่นคือระบบแรกคือเสียง พากย์ไทยกับเสียง Original บวก Subtitle ที่เป็นพากย์ไทย เพิ่มรสชาติให้กับการรับชมหนังมากขึ้น แล้วก็ เตรียมขนกองทัพหนังจากหลากๆค่ายหนังชั้นนำของอเมริกา แล้วก็อีกหลายๆค่ายนั่นแหละมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อเนื่องหลังจากนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้หนังไทยยังมีอยู่ครับ True Film HD ยังขนหนังไทยคุณภาพ เสิร์ฟมาให้คุณได้ชมอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าใครที่ พลาดจากการดูในโรงก็มาตามดูทางทีวีได้ ซึ่งความคมชัดแน่นอนครับ เดี๋ยวนี้ HD แล้วนะครับ ภาพคมชัดมากกว่าเดิมนะครับ นอกจาก True Thai Film HD แล้วก็มี True Film Asia HD นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่ก็มี True Chinese Mall อันนี้คอนเทนต์ที่เป็นหนังจีนจัดเต็มมาก หนังจีน ทั้งยุค โจซิงฉืองี้เฉินหลงงี้หลิวเตอร์หัวเนี่ยมีให้ดูหมดนะครับ ใครชอบหนังแบบ จีนกำลังภายในมีให้ดูแน่นอน แล้วก็หนังจีนในยุคใหม่สมัยใหม่มีหมดแน่นอน เรียกได้ว่าเอาใจสาย แม่จีนทั้งหลายกันพรึบแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครชอบซีรีส์เกาหลีก็มี True Korean Mall ซีรีส์เกาหลีจัดเต็มครับ เรียกได้ว่าขนซีรีส์เกาหลีที่ได้รับความนิยมเนี่ยมาฉายบน แพลตฟอร์ม Pay TV แบบจัดเต็มจัดหนัก และถือว่าเป็นช่องที่มีซีรีส์เกาหลีมากที่สุดช่องหนึ่งของ True เลยนะครับ แล้วก็ True Asian Mall ก็มีซีรีส์ครบเครื่องทั้งจีนทั้งไทย ทั้ง จีนญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็ซีรีส์ไทย ซีรีส์ไทยตรงนี้ก็แน่นอนครับ ครอบคลุมทั้งในส่วนของ Production House อย่าง True Original Series นะครับ True CJ Creations แล้วก็ Hello Productions นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น 3 ค่ายซีรีส์ไทยที่มีผลงานระดับ Masterpiece แล้วก็ส่งออกไปยังหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งก็ได้รับความนิยม ทั้งในทั่วเอเชียแล้วก็ใน ต่างประเทศอย่างพวกอเมริกาพวกอังกฤษบ้างประมาณนี้นะครับ ส่วนช่องรายการ Variety เมื่อก่อนยอมรับว่า UBC นี่ถือว่ายืนหนึ่งจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะช่องเพลงของไทยเรา Channel V Thailand นี่ถือได้ว่าได้รับอานิสงส์ไปด้วยเลย เพราะว่าเป็นช่องที่ทำให้ UBC มีคนติดเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นช่องเดียวที่เปิดมิวสิกวิดีโอแบบไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสังกัด แล้วส่วนใหญ่ก็จะมี มิวสิกวิดีโอจากค่ายเพลงหลัก ในบ้านเราแน่นอนแกรมมี่ RS ก็เปิดให้ได้ดูกันแบบเต็มอิ่มเลย แล้วก็จะมีค่ายเพลงในส่วนที่ การโปรโมทน้อยแต่ว่าใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับ อย่าง Music Box Bakery Music Sony Music นะตอนนั้นนี่ถือว่า ค่ายเพลงอินดี้ในบ้านเรานี้ได้รับอิทธิพลจาก Channel V ไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่ให้กำเนิดศิลปินอินดี้มากมายมาแจ้งเกิด กันในช่องนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่ไม่ได้แค่เปิดเพลงไทยอย่างเดียวนะ เปิดเพลงสากลด้วย และเป็นเพลงสากลที่ครอบคลุมทุก แนวดนตรี ทุกสไตล์ทุก ประเทศด้วยนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกอเมริกาอังกฤษนั่นแหละ แล้วก็หลังๆก็จะมีเพลงแนว Asian พวกญี่ปุ่น พวกเกาหลีนั่นแหละเข้ามามีบทบาท ซึ่งแน่นอนว่า Channel V Thailand ถือได้ว่าเป็น อีกหนึ่ง ก้าวสำคัญที่ทำให้วงการเพลงทั้งในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศนั้นบูมขึ้นมาทันทีนะครับ จริงๆ Channel V Thailand เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกกับทาง UTV เนี่ยตอน วันที่ 22 สิงหาคม 2539 แต่ว่าออกอากาศจริงเริ่มออกอากาศจริงๆนะฮะ เริ่มเปิดตัวจริงๆคือ 22 สิงหาคม แต่ว่าเริ่มทดลองออกอากาศแรกๆเนี่ยวันที่ 4 สิงหาคม 2539 นะครับ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยออกอากาศผ่าน UTV ก่อน แล้วค่อยมาจับมือกับ UBC ปุ๊บ ก็ออกอากาศต่อเนื่องเลย ในขณะที่ IBC ก็มีช่อง Channel V นั่นแหละ แล้วก็ MTV ในขณะนั้น แต่สุดท้ายก็ MTV ก็เลยโผล่มาที่ UBC เช่นกันนะครับ แรกๆ MTV ก็เป็น รายการจากต่างประเทศก่อนหลังๆ ก็เปลี่ยนมาเป็น MTV Thailand ซึ่งก็ผลิตโดยคนไทยล้วนๆเช่นกันนะครับ แล้วก็ในยุคนั้นนะครับ ในส่วนของ UBC ก็มีในเรื่องที่น่าสนใจในส่วนช่องวาไรตี้แล้วนะ เมื่อก่อนช่องวาไรตี้ของ UBC มีเยอะมาก Chic Channel อันนี้ช่องสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะแต่คุณผู้ชายก็ดูได้เพราะเป็นช่องแฟชั่นนะครับ แต่ว่ามันจะมีจุดเด่นที่รายการไลฟ์สไตล์ในช่อง Chic Channel เนี่ยมีเยอะมาก นะครับเรียกว่าเอาใจทั้งวัยรุ่นวัยทำงานได้ดีเลยนะครับ UBC Insight อ่ะแน่นอนช่องข่าวบันเทิงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็น True Insight HD แล้วนะครับ UBC Excite ปัจจุบันเป็น True Excite HD ก็เป็นช่องรายการบันเทิงหลัก ช่องรายการบันเทิงที่เป็น Variety จ๋าหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ True Music HD แน่นอนเป็นช่องเพลง ที่ยังคงมีอยู่นะเพียงแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมือให้ทางทีมเวลี่ทีวีมาทำนะครับ แล้วก็มี True UBC Series ปัจจุบันเป็น True Series อันนี้เป็นช่องซีรีส์ที่เน้นในเรื่องของซีรีส์ของฝั่งอเมริกาซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ มีช่องต่างๆ มากมายในตอนนั้นของ UBC ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แล้วก็ตอนนั้นนี่อย่างที่เราผมบอกไป ยุคหนึ่งที่ UBC โด่งดังสุดขีดก็คือ รายการเรียลิตี้ระดับประเทศอย่าง Academy Fantasia หรือปฏิบัติการล่าฝันนะครับที่ทาง UBC ซื้อลิขสิทธิ์รายการดังจากเม็กซิโกเนี่ยมาทำในเวอร์ชันไทย แล้วกลายมาเป็นปรากฏการณ์หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าส่งผลให้ทั้ง UBC เนี่ยได้กำไรไม่พอ อย่างทำให้เหล่าบรรดานักล่าฝันนี่กลายมาเป็นศิลปินมีผลงานในวงการ แล้วก็ได้รับความ นิยมแล้วก็สนับสนุนจาก แฟนเพลงแฟนรายการกันชนิดที่ว่ามาอย่างต่อเนื่องยาวนาน กว่า 17 ปีเลยทีเดียวนะครับ นี่คือความสำเร็จของ UBC ในตอนนั้น แล้วก็ณวันนี้ที่แม้จะเปลี่ยนชื่อเป็น True Visions แล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปของ True Visions นั้นต้องยอมรับเลยว่ามีบริการมากมายเกิดขึ้นนะครับ แน่นอนครับ บริการใหม่ๆก็เกิดขึ้นมากมายว่าจะเป็น True Vision SIM ที่พ่วงกับเบอร์ของ True Move นะครับ True Vision PVR ก็ใครชอบอัดรายการคือดูรายการไปแล้วรู้สึกว่าถ้าอยากอัดรายการอีกรายการหนึงก็สามารถอัดรายการได้ในเครื่องเดียวนะครับ มี True Vision HD ก็ออกอากาศช่องรายการคุณภาพแบบ HD ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำกันให้ออกอากาศในระบบ HD เป็นเจ้าแรกแล้วก็ยังคงยืนหนึ่งมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็แน่นอนว่า แพลตฟอร์ม HD เนี่ย เริ่มเข้าไปแทรกซึมในส่วนของช่องทีวีดาวเทียมมากขึ้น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 นะครับ แล้วก็มาจนถึงยุค เนี่ย จำไม่ได้มีอะไรอีกอ๋อ ยุคหนึ่งมี 3 มิติด้วย มีการออกอากาศในระบบ 3 มิติด้วยนะครับ คือต้องสวมแว่นตาที่เขาแจกมาแนบกับ True Vision Magazine นะครับโอ้ตอนนั้นคือ เป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับ แล้วก็มีในเรื่องที่เป็น ไอเนี้ย จำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นนวัตกรรม True Visions มันมาทุกปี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 แล้วเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่า True Visions Now ถือได้ว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สำหรับทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนยุคเก่าได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นการให้บริการในรูปแบบสตรีมมิ่งที่เอาช่องรายการดังจาก True Visions เนี่ยมา เสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ชมผ่านแพลตฟอร์มก็คือ True ID ที่สามารถดูได้ทั้งในเว็บไซต์ในแอปพลิเคชัน แล้วก็กล่อง True ID TV รวมถึง True ID Plus นะครับ ก็เป็นการต่อยอดมาจากในส่วนของ True Visions Now นั่นแหละ True ID Plus ก็คือแพ็กเกจที่จะครอบคลุมทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์กว่า 2,000 เรื่องดูกันให้ตาแฉะกันไปเลย แล้วก็มีรายการวาไรตี้มีคอนเทนต์เด็ดๆ อีกมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับความร่วมมือจากบรรดาค่ายสตูดิโอค่ายหนังชั้นนำช่อง ฟรีทีวีคุณภาพนะครับว่าจะเป็นช่องวันช่อง 3 อะไรนี้เนี่ยเข้ามาร่วมในส่วนของ partner ของ True ID Plus กันอย่างมาก และที่สำคัญข้อดีอย่างหนึ่งทั้ง True Vision Now แล้วก็ True ID Plus คือไม่มีโฆษณาคั่นนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลย และเชื่อว่า ใครหลายๆคนรวมถึงผมนะ สมัครทั้ง 2 บริการไปเรียบร้อยแล้วอ้อลืมบอกไปช่วงที่มีพรีเมียร์ลีกกลับมาถ่ายทอดที่ True อีกครั้งเนี่ยมีแพ็กเกจ True Premier League ด้วยนะครับ แล้วที่น่าสนใจคือดูกันยาวๆแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องโฆษณาคั่นนะครับ และที่สำคัญ มีแมตช์ฟุตบอลทั้ง ยุคที่เราเคยดูก่อนหน้านี้ยุคแบบ 90 2000 หรือแม้กระทั่ง ไฮไลท์การแข่งขันต่างๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีให้ชมกันแบบจัดเต็มในช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่า ปีหน้าที่จะมีการประมูลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เนี่ย True จะมีโอกาสคว้าโอกาสนี้ เซ็นสัญญาต่อเนื่องอีกหรือเปล่าต้องติดตามกันนะครับ เพราะว่านี่แหละคือจุดขายของ True Visions ในปัจจุบันที่เชื่อว่าไม่อยากให้หายไปไหนจริงๆครับ
วันนี้ของ True Visions ถือได้ว่าเปลี่ยนไปเยอะจากในยุคของ IBC แล้วก็ UTV รวมถึง UBC นะครับ เพราะว่า True Visions เนี่ยเป็นผู้นำคอนเทนต์กีฬาระดับโลกจริงๆนะครับ เพราะว่าล่าสุด True Visions ก็เดินหน้าเซ็นซื้อลิขสิทธิ์รายการกีฬาต่างๆ มากมายว่าจะเป็นในเรื่องของเทนนิสแบดมินตัน มวยกรงเหล็ก UFC นะครับ MotoGP Formula One ที่เพิ่งจะเซ็นไปสดๆร้อนๆ แล้วก็อีกมากมายนับไม่ถ้วนนับจากนี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆ กีฬาที่ชื่นชอบหลากหลายประเภทเนี่ย ก็จะได้ดูกันอย่างตาแฉะแน่นอนนะครับ ในขณะเดียวกันก็ควบคู่ไปกับคอนเทนต์ที่เป็นสตรีมมิ่งนะครับอย่าง True Vision Now แล้วก็ True ID Plus ที่ยังคงขายดิบขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกครับว่าจุดแข็งที่น่าสนใจคือด้วยค่าบริการที่ถูกแสนถูก และที่สำคัญรองรับการรับชมได้ทุกอุปกรณ์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบจ่ายแพงๆ แบบรายปีอย่าง Disney Plus Hotstar ที่ราคารายปีค่อนข้างแพงหรือแม้กระทั่ง Netflix ที่ต้องจ่ายเดือนละ 419 บาท นี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละที่กำลังแย่งชิงฐานลูกค้า เพราะว่า ต้องการกำไรไง แต่ในขณะเดียวกันของ True ที่ให้มาราคาถูกขนาดนี้ก็เพื่อที่จะให้คนดูได้ชมคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ถูกลิขสิทธิ์กฎหมาย ที่ทาง True Visions ได้ซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นอยากเสพสื่ออยากดูอะไรที่เป็นช่องทางสตรีมมิ่งที่แบบมีคุณภาพ ขอแนะนำให้ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ด้วย แล้วก็คิดจะสมัคร แพลตฟอร์มไหนก็ศึกษารายละเอียดกันดีๆนะครับ ถ้าสมัครแบบสัก 3-4 แอปแล้วบิลมา สัก 5,000 10,000นี่คือ <laughs> ช่วยไม่ได้นะคะตัวใครของมันนะครับ นั่นแหละครับ ฝากไว้คิดด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากไว้คิดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้พูดถึงเรื่องโซเชียลใช่ไหมขอฝากอีกเรื่องหนึ่งเสพสื่อโซเชียลอย่างมีสติ อย่าให้โซเชียลมาทำลายเรา ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์เพื่อที่จะ เอาข้อมูลดีๆ มานำเสนอให้กับทุกคนนะครับ เช่นเดียวกับเราครับ เรายังคงนำเสนอข้อมูลดีๆ เรื่องราวดีๆ ในอดีตที่เราอยากพูดกันนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์หรือสถานที่ต่างๆ ในก่อนหน้านี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง แน่นอนครับ เรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นในตอนต่อไป เราจะเปลี่ยนพาไปเที่ยวกันบ้างแล้ว เราวนเวียนเรื่องกับผลิตภัณฑ์มาหลาย EP แล้วคราวนี้เราจะพาไปเที่ยวบ้างแต่จะพาไปเที่ยวที่ไหน บอกใบ้ให้ครับว่าไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะ ไม่ได้ไปต่างประเทศด้วย อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ แต่เป็นกรุงเทพที่มี ความไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ และเป็นห้างสรรพสินค้าด้วย เอ๊ะหรือว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์ดี <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันในตอนหน้านะครับ กับเรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นและผมกันชุมพนุษที่นี่ช่อง Chomgundam Channel ครับ